มาดูเกมทำลูกนี้แล้วเกี่ยวขึ้นมาได้ลูกนี้ไงครับแก้ไขข้ามมาเปิดหนึ่งยกสองมาและแก้ไขด้วยหัวข้ามมายังได้อยู่เอาเลยครับโอ้โหต้องใช้เท้าซ้ายเล่นแล้วเมื่อสักครู่นี้ใช้เท้าขวาไปแล้วครับ เอาเลยครับการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับตอนนี้ ขึ้นนำอยู่ครับทีมชาติไทยครับ คู่นี้เป็นคู่โอ้โห ที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองอีกหนึ่งคู่เลยเสิร์ฟดีทั้งคู่ครับแต่ว่าเกมทำเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ขาดเหมือนคู่ top ๆของเราเนี่ยครับ น้องแป้งผู้หญิงนี่ในวัยสิบเจ็ดปีครับ เปิดยกขึ้นมาแล้วแก้ไขด้วยสะข้ามมาแบบนี้ มีโอกาสจะโดนครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับนี่ครับพี่โน่ครับพรเทพวาปิซิลีครับขึ้นนำไปสิบต่อสามครับการแข่งขันในเซตที่สามเซตสุดท้ายครับ ทีมชาติไทยครับนี่เจอทีมจากอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเขาดึงฮังการีมานะผู้หญิงคนนี้มาจากฮังการีเนี่ยครับเก็บแมตช์แบบนี้เนี่ยเอ่อมันสามารถรวมกันได้นะครับเก็บ rank เนี่ยครับ เขาดึงต้นตำรับมาทำให้ทีมเขาเล่นดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย ก็เตรียมซีเกมเหมือนเราเลยครับในช่วงเดือนธันวาครับ วางมาเปิดหนึ่ง ยกแล้วลูกนี้ยังไงครับเนี่ยครับมีหลุดให้เห็นอีกแล้วครับเมื่อวานในคู่นี้พลิกชนะคู่ของไทยเรามาเนี่ยครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเมื่อวานเราจะได้เข้ามาเจอกันเองเนี่ย เอาเลยครับมาดูครับเกมเสริมนี้ครับ ของน้องแป้งครับจะปิดได้เลยไหมครับ สกอร์อยู่ที่ สิบเอ็ดต่อสามระหว่างซ้ายเปิดขึ้นไปแก้ไขมาแบบนี้มาดูครับไหลจ่อๆมาที่โอ้แล้วเตะเลยครับนี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ สุดๆครับลูกนี้ครับวิโน่ครับ
อีกแล้วเนี่ย
ดูครับ ปาโน่ถึงกับต้องออกเต็มอ่ะแค่แหละ
ครบรอบอ่ะ
นี่ครับโค้ชครับดูครับ ทีมงานทีมงานทันครับ
โอ้
โอ้ โอ้โห
เข้าชิงเลยอย่างนี้
นี่แค่นี้เราก็กำไรมากแล้วสุดยอด สุดยอดมาก